โอเคครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำที่เพาะพันธุ์ NPC Villager แบบง่ายๆนะโอเคใครก็เอาบล็อกอะไรมาก็ได้นะผม วางไปเลยผม9 คูณ 9โอเคแล้วก็วางฝั่งนี้ด้วย2 3 4 5 6 7 8 9โอเคว่า ฟาร์มนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะผมก็เคยทำแล้ว แต่เป็นในคลิปไงอันนี้มาทำแยกให้ดูเลยโอเควางไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็วางมาแบบนี้ โอเค วางเตียง3เตียง ทำเป็น2ชั้นไป ทำเป็น2ชั้นนะผมโอเคแบบนี้แบบนี้ ของก็ใช้ประมาณตามนี้เลยนะผม โอเค ขุดหลุมไป2หลุม แล้วก็วาง trapdoor นะผม หาบล็อกขึ้นมาก็วางแบบนี้โอเค ต่อไปก็วางบล็อกนี่นะผมไอ้ถังหมากเนี่ย เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย โอเค เฮ้ยได้ยาวๆเว้ยไม่ปุ่มวางทำไมมันน่ะโอเคครับ ต่อไปก็วางน้ำ แล้วก็วางฝั่งนี้ด้วย โอเค แล้วก็ถางเลยผมทำเป็นฟาร์มเลยนะผมนะ โอเคได้แบบนี้แล้วต่อไปก็หาวิลเลเจอร์เลยนะผมนะถ้าเล่นโหมดปกตินี่ก็ไปดึงมาเลยจากชาวบ้านนะน่าจะได้ โอเค วางไป2ตัว ต่อไปก็ใช้เป็นพวกแครอทนะผม ใช้อย่างอื่นก็ได้แต่ผมใช้แครอทนะ โอเคไป แค่นี้ครับผมแล้วก็รอมันวางเองนะ โอเค ไอ้ฟาร์มมาเสร็จแล้วต่อไปก็ต้องทำที่ลำเลียง ขุดลงไป ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว โอเคครับ แล้วก็วางน้ำไปเลยนะ โอเคไปวางบล็อกนี้ โอเคขุดไปแล้วผมต่อไปก็ใช้ dispenser นะ เดี๋ยวนะตรงนี้ก็ต้องวางเป็นอันนี้ก่อนนะผมวาง redstone torch นะลืม โอเค แล้วก็ใช้ รางรถไฟนะผมรางรถไฟฟ้านะ แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ ขึ้นไปเลยแล้วไปก็ วาง dispenser ตรงนี้ นี่วางใหม่ให้สวย โอเควาง dispenser ตรงนี้ผมวาง ปุ่มตรงนี้นะ วาง trapdoor ตรงนี้ โอเค ได้ประมาณนี้แหละ ต่อไปก็ใช้กระจกนะผม glass โอเคได้ประมาณนี้แหละ โอเคผมว่าผมทดสอบให้ดูก่อนนะ ตอนนี้ villager นะยังไม่เกิดนะผมต้องรอก่อน โอเคลงไปแล้ว ต่อไปก็ลองกดใช้ดูนะผม ใช้ minecraft โอเคลองยัด minecraft เข้าไปดูนะ โอเคทำงานได้นะผมประมาณนี้โอเคผมบ๊ายบายผมสวัสดีครับ